ลายมือนะคะที่สามารถเป็นหัวหน้าคนแล้วไม่ต้องเครียดไม่ต้องเหนื่อยมากเนื่องจากมีบริวารช่วยทำงานนะคะก็มีเส้นวาสนาที่ขึ้นมาถึงเส้นใจนะคะ อย่างของตัวอย่างของบิลเกตเนี่ยก็จะมีสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ก็ความหมาย จากประสบการณ์ของคนที่มีเส้น วาสนาถึงเส้นใจแล้วมีสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครอบเนี่ยก็คือ ทำงานระยะหนึ่งแล้วจะทำงานอย่างสบายใจ นะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยก็เหมือนเป็นการได้รับการคุ้มครองดูแลนะคะ แล้วก็เส้นพระอาทิตย์ค่ะ ขึ้นต่อจากเส้นวาสนาแสดงว่า งานที่ทำธุรกิจที่ทำอะค่ะเจริญรุ่งเรืองนะคะเจริญรุ่งเรืองมีบริวาร ช่วยเหลือแล้วก็มีเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองเพราะว่า ตัวเส้นพระอาทิตย์เนี่ยหมายถึงดวงบริวาร ดวงเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองชื่อเสียงจะเสียจะชนะคดีความไหมจะโดนฟ้องร้องไหมจะเสียหายไหม เรื่องชื่อเสียง นะคะก็ ดูจากเส้นพระอาทิตย์นี้นะคะแล้วคนเนี่ยเป็นหัวหน้าคนเนี่ยเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยก็ดูจากเส้นพระอาทิตย์เพราะว่าคนที่ไม่มีเส้นพระอาทิตย์หรือคนที่ เส้นพระอาทิตย์ไม่สวยขาดขาดแหว่งแหว่ง ไม่ชัดเจน จะเป็นหัวหน้าที่เหนื่อยนะคะถ้าขายประกันก็จะต้องลุยด้วยตัวเองวิ่งสู้ฟัดด้วยตัวเองเหนื่อยเหนื่อยด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าพึ่งลูกทีม แทบไม่ได้เลยนะคะดังนั้นนะคะถ้าคนที่ไม่มีเส้นพระอาทิตย์ หรือเส้นพระอาทิตย์ไม่สวยนะคะถ้าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นหัวหน้าคนเป็นหัวหน้าประกัน คุณก็จะต้องเป็นคนที่เก่งในตัวเองนะคะคือไม่มีลูกทีมคุณก็ขายหายอดขายได้ด้วยตัวเองเพราะว่าประกันเนี่ยมันจะต้องรักษายอดทุกปีนะคะดังนั้นนะคะ เราจะดูจากเส้นพระอาทิตย์ว่าคนเนี้ยถ้าเป็นหัวหน้าแล้ว เหนื่อยหรือไม่เหนื่อยมีบริวารช่วยขายประกันไหมนะคะ หรือว่าช่วยทำธุรกิจไหมถ้าตั้งโรงงานตั้งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีเส้นพระอาทิตย์ที่ดีเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานก็จะเหนื่อยในการทำงานเพราะว่า บางทีโรงงานอาจจะพังเพราะว่าไม่มีพนักงานช่วยทำงานนั่นเองดังนั้น ก็อาจจะเป็นธุรกิจแบบซื้อมาขายไปใช้ตัวเองทำงาน เป็นเอาท์ซอร์สอะไรไปเป็นสั่งการเป็นอะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่ต้องใช้แรงงานเยอะๆเหมือนธุรกิจโรงงาน ก็อาจจะช่วยให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจได้นะคะเพราะว่าถ้าเส้นพระอาทิตย์ไม่โอเคเนี่ยโหเป็นเจ้าคนนายคนเป็นโรงงานที่ต้องใช้คนทำงานเนี่ยมันจะเหนื่อยอะเหนื่อยในการหาคนอะ แล้วก็อาจจะได้ลูกน้องที่ไว้ใจไม่ได้ด้วยไงถ้าเส้นพระอาทิตย์ไม่สวยเนี่ย อาจจะถูกโกงถูก ไว้ใจใครไม่ได้อะไว้ใจได้แต่ตัวเองอะเชื่อฉันได้คนเดียวประมาณนั้นน้องก็จะเหนื่อยเนาะ ก็หาอาชีพที่แบบเช่นเทรดหุ้นขายประกันขายเองรวยเองอะไรประมาณนี้ก็จะรุ่งเรืองได้นะคะแล้วก็เส้นพุธนะคะเส้นพุธก็ต่อจากเส้นวาสนาของบิลเกตเนี่ยก็จะต่อกัน3เส้นนี่แหละต่อตั้งแต่ตรงส้นมือเพราะว่า บิลเกตทำงานตั้งแต่เด็กไงคะ19ก็เป็น CEO แล้วประมาณนี้35นี่ได้พักผ่อนละเหมือนคนเกษียณแล้วชิลๆละเพราะว่ามีคนเก่งคนฉลาดมาช่วยทำงานเพราะเขาคงมีบุญเยอะเนาะเพราะว่าคือเกิดมาก็รวยอยู่แล้วแล้วฉลาดเก่งตั้งแต่เด็กแล้วชีวิตก็ประสบความสำเร็จมาจนแก่เฒ่าก็ยังไม่มีล้มหายตายจากธุรกิจที่ทำนะคะแล้วมีบริวารช่วยอีกนะคะแล้วการค้าก็เจริญรุ่งเรืองก็คงทำบุญมาดีมากๆแล้วชาตินี้เขาก็ยังทำบุญอีกนะบริจาคทานบริจาคนู่นบริจาคนี่นะคะแล้วช่วยเหลือคนไปทั่วโลกเลยชาติต่อๆไปลายมือเขาก็คงสวยเหมือนชาตินี้แหละค่ะหรือดีกว่าชาตินี้ก็ได้นะคะเพราะเขาสร้างบุญสร้างบุญไปด้วยนะคะเพราะวิธีเปลี่ยนลายมือให้สวยได้คือ ใช้ความดีแลก ลายมือเปลี่ยนชาติละครั้งเท่านั้นค่ะ